การนวดคลายเส้น ลม ด้วยสมุนไพร โดย แพทย์แผนไทย สุพรรณละออง บ้านสาแพะตำบลบ้านสาอำเภอเจ้าห่มจังหวัดลำปาง เป็นแพทย์แผนไทยที่ได้ร่ำเรียนมาจาก ศูนย์การแพทย์ แผนไทยโดยตรง ใช้เวลาเรียนมาห้าปีขณะนี้จบสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยได้มีใบรับรองการประกอบวิชาชีพ นวดคลายเส้น ด้วยสมุนไพรแผนไทย ด้านใต้เตียงที่นอนนี้จะมี เตา ลมด้วยสมุนไพร จะมีสมุนไพรต่างๆปูที่ใต้ใต้พื้นนอนนี้ แล้วก็ลมด้วย เตาถ่าน ไอร้อนจากเตาถ่านจะลมมาที่สมุนไพร ทำให้สมุนไพรนั้นระเหยขึ้นมายัง ผู้ที่นอนอยู่ตรงนั้น ทำให้คลายเส้นคลายปวด และ นวดด้วย หมอพื้นไทยพื้นบ้าน บ้านสาแพะตำบลบ้านสาอำเภอเชียงหงจังหวัดลำปาง ขณะนี้มานวดให้กับพระอาจารย์ท่านพระครูสันติพนารักษ์ ด็อกเตอร์เจ้าวาดวัดสาแพะ คลายปวดคลายเมื่อยได้ดี หากท่านใดสนใจก็ ลองเข้ามาสอบถามได้ที่วัดสาแพะ มาติดต่อกับ คุณหมอ สุพรรณ ละอองได้
ร้อนกัน ร้อนกัน ร้อนกัน